อยู่ไหนพี่นัท
เขาบอกว่าสะพาน ข้างหลังก็มาอีก
เชี่ย เอาเชี่ยนี้ก่อน
อย่าเพิ่งตามอย่าเพิ่งตาม
แบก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 
ก็หลัง
เอา
เดี๋ยวกูแบกให้เดี๋ยวกูแบกให้เดี๋ยวกูแบกให้
ได้ได้
หลังยิง
ได้หลังยิงหลังยิง
ได้ได้ไหมได้ได้ไหม
เออ ไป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  ไปเร็ว
วันนี้คุณสะพาน
ไปเร็ว เฮ้ยเพื่อนเป็นไงเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรวะอยู่ที่ป่วยแล้วเพื่อน ไม่ป่วยเหรอเพื่อนป่วยเหรอ เฮ้ยเพื่อนเป็นไงอยากไปไหนเพื่อนเข้าบ้านปะ เฮ้ยเพื่อนเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไอสัตว์มัน speed ไม่ได้ว่ะ
ใช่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  เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
อ่า save เพื่อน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 เอ้ย save เพื่อน save เพื่อน
เป็นไงเป็นไง
อ่าเอาเพื่อนลงในที่ปลอดภัยอ่า ว่าไงอยากโดนถุงดำเปล่า อยากโดนถุงดำเปล่า อยากโดนถุงดำเปล่า เฮ้ยของมีว่ะเฮ้ยของมีว่ะเฮ้ย
ยางรถ